ตอนแรกผมว่าจะไม่อัดคลิปนี้นะทุกคน แต่ขอสักหน่อยเถอะ คืองี้ทุกคนเรื่องมันเป็นอย่างนี้ มอทอทีมตรงข้ามผมปากไม่โคตรจะแซ่บเลยทุกคน คือมันพิมพ์เลื้อนด่าคนอื่นไปทั่วเลยนะ แล้วดูที่มันพิมพ์ทุกคน อ้อย เอ ไอ question mark มูหลาดเลิกหายังครับทำไปก็ไม่ดัง ไอเชี่ยมันเป็นใครเนี่ย ไม่ใช่แค่นั้นนะทุกคน ไอเชี่ยนี่แม่งพิมพ์ไม่หยุดเลย คือช็อตที่ผมพลาดนะไม่ได้เช็คพุ่มว่ารอเลี้ยวอยู่ไหน แล้วผมก็โดนได้ตายคาป้อมนะ ทุกคนคิดว่าจะเกิดอะไรขึ้นต่อ ใช่ครับผมมอทอแม่งพิมพ์ว่าสวยไก่ตายที่ไก่ตายพ่อมึงไงสัตว์ ขนาดแม่งตายไม่ยังปากแซบมาทุกคน มูหลาดเป็นเปล่าครับ มูหลาดเป็นเปล่าครับพ่อมึงไงเชี่ยมันมีปัญหาอะไรกับกูปะเนี่ย คือตั้งแต่เริ่มเกมจนถึงตอนนี้แม่งพิมพ์อยู่คนเดียวเลยทุกคน แม่งพิมพ์ไม่หยุดเลยเนี่ยเป็นสิบข้อความละ การเล่นการไลเห็นสอนจัง เอ้าไอ้เหี้ยมึงข้องใจอะไรกูปะเนี่ย แล้วประเด็นคือคนสกอร์หนึ่งสี่มันมีสิทธิ์ด่ากูด้วยเหรอ ตอนแรกผมนึกว่ามันเล็งแค่ผมที่ไหนได้แม่งด่าทุกคนไอ้เชี่ยคนไหนกระเทยยกมือครับ เฮ้ยมึงมีปัญหาทางสุขภาพจิตหรือเปล่าให้กูโทรเรียกหนึ่งสามสองสามไอ้เชี่ยจิตเวชอะขนาดมันจะแพ้อยู่แล้วจนจะจบเกมไม่ยังพิมพ์คนไหนกอบ้างครับเอ้ยไอ้เชี่ยมึงเลื้อนไปเด็กกระโปงไอ้สัตว์มึงเออปะเนี่ยไอ้นี่แม่งเลื้อนสุดเท่าที่ผมเคยเจอมาตั้งแต่เล่นเกม อาร์ วี แล้วแม่งสุดจริง